สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงการสรุปผลการดำเนินงานพัฒนาชุมชนใสสะอาดประจำปี2564 กรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาดเพื่อเป็นมาตรฐานการส่งเสริมให้หน่วยงานในสังกัดบริหารราชการด้วยความโปร่งใสตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตปราศจากการกระทำผิดวินัยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬได้ดำเนินโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาดโดยดำเนินการดังนี้ มิติที่ 1. ด้านบทบาทผู้บริหารและความพยายามริเริ่มของหน่วยงานในการสร้างความโปร่งใสผู้บริหารได้แสดงเจตจำนงสร้างความโปร่งใสกำกับดูแลติดตามและเป็นตัวอย่างที่ดีขับเคลื่อนสำนักงานเป็นองค์กรคุณธรรมและมีโครงการกิจกรรมที่สำคัญดังนี้ 1. โครงการพัฒนาชุมชนบึงการสร้างธรรมิบาลต่อต้านการทุจริต เพื่อสร้างค่านิยมและปลูกฝังให้บุคลากรในสังกัดมีจิตสำนึกตามหลักธรรม,รมิบาลผลสำเร็จของโครงการ 1. จัดทำธนาคารความดีหนึ่งแห่งและบุคลากรในสังกัดมีการจัดทำบทเรียนแห่งความดีของนักพัฒนาอย่างน้อยคนละสองเรื่อง 2. ไม่มีเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบในงานพัฒนาชุมชน 3. ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบและเป็นคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง 4. ประชาชนที่รับบริการมีความพึงพอใจในงานพัฒนาชุมชน 5. มีเครือข่ายภาคประชาชนสนับสนุนการขับเคลื่อนง,งานพัฒนาชุมชน 2. โครงการพัฒนาชุมชนบึงการสัมพันธ์สร้างวิถีชุมชนสู่ความมั่นคงมัง่งคั่งยั่งยืน เพื่อส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนมีการบริหารงานและงบประมาณด้วยความโปรง่งใสกระบวนงานที่1ติดตามและนิเทศการดำเนินงานพัฒนาชุมชนในระดับอำเภอกระบวนงานที่2ติดตามและนิเทศการดำเนินงานพัฒนาชุมชนในระดับพื้นที่หมู่บ้านกระบวนงานที่3จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนงานที่4การประกาศผลสำเร็จและมอบรางวัลเชิดชูกเกียรติ กระบวนงานที่5ระบบติดตามรายงานผลการดำเนินงาน3โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ2564เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกรอบการประเมินผลและแนวทางการดำเนินงานแก่เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนการขับเคลื่อนงานเพื่อสร้างความโปร่งใสของหน่วยงาน โดยดำเนินการดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานบุคคลจัดทำประกาศมาตรการปฏิบัติตนของข้าราชการมีการกำหนดขั้นตอนและหลักเกณฑ์การพิจารณาความดีความชอบดังนี้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานพิจารณาจัดทำข้อตกลงการปฏิบัติราชการและผลการประเมินผลการปฏิบัติราชการ คณะกรรมการกานกรองผลการประเมินผลการปฏิบัติราชการคณะกรรมการบริหารงานบุคคลประกาศเรื่องเกณฑ์การบริหารงานบุคคลด้านการบริหารงบประมาณดำเนินการดังนี้จัดทำแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณเป็นรายตายาสจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานด้านการเบิกจ่ายการเงินการบัญชีและพัสดุ กำหนดแผนปฏิบัติราชการกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ของกรมการพัฒนาชุมชนปี2564ผลการเบิกจ่ายเงิประมาณไาตรมาสที่1-3ถึง3ข้อมูลณนะวันที่15มิถุนายน,น2564คิดเป็นร้อยละ88.56เป็นอันดับที่1ของประเทศด้านการส่งเสริมการนำหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนทุกระดับกลุ่มองค์กรเครือข่ายพัฒนาชุมชนและโดยงานภาคีน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิธาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชาสุดาสยามบรมราชากุมารีสู่แผนปฏิบัติการ90วันปลูกผักสวนควรัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารจัดกิจกรรมคิ c k อฟเพื่อสื่อสารสร้างการรับรู้ ส่งเสริมการสร้างพลังหมู่บ้านและชุมชนผ่านการดำเนินโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงส่งเสริมการจัดตั้งูนยนเพาะแบ่งปันวัลยพันุ์ความดีตำบลการแบ่งปันพันธุ์พืชผักผ่านการดำเนินงานโครงการของขวัญปีใหม่ของกระทรวงมหาดไทยเพื่อมอบให้ประชาชนจัดตลาดนัดสีเขียวโดยการนำผลผลิตจากพืชผักปลอดภัยและการแปรรูปอาหารมาจำหน่ายให้กับประชาชนที่ปลูกพืชผักสวนครัว ด้านการส่งเสริมค่านิยมองค์การ A B C D E F และ S N P จัดทำประกาศสำนักง,งานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงการเรื่องประกาศเจตนารมณ์ของพัฒนาการจังหวัดบึงการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการส่งเสริมการใช้ค่านิยมองค์การจัดทำแผนการขับเคลื่อนค่านิยมองค์การกรมการพัฒนาชุมชนด้านการจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุก์ ช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์ติดต่อด้วยตนเองณนะที่ทำการสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬณนะตู้ปน1นึ่นึปอทอจอบึงกาฬไปรษณีย์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬทางอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดประกาศขั้นตอนการให้บริการร้องเรียนร้องทุกเรื่องร้องเรียนทั่วไปและเรื่องจัดซสือจัดจ้าง จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานรับเรื่องการร้องเรียนร้องทุกข์ประจำปี2564เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบมิติที่2ด้านความเปิดเผยข้อมูลจากสถานที่ศูนย์ข้อมูลข่าวสารตามมาตรา9แห่งพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการพุทธศักราช2540มีเจ้าหน้าที่รับผิดช,ชอบประจำศูนย์ มีป้ายบอกสถานที่ศูนย์ข้อมูลข่าวสารมีข้อมูลข่าวสารตามมาตรา9แผนง,งานโครงการงบประมาณรายจ่ายประจำปีคู่มือแนวทางคำสั่งข้อสั่งการเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ข้อมูลเกี่ยวกับการประกวดราคาสอบราคาสรุปผลการจัดซื้อจัดจ้างเปิดเผยข้อมูลข่าวสารทางเว็บไซต์ของหน่วยงาน จัดเก็บสถิติสรุปผลการให้บริการนำระบบสารสนเทศมาใช้ในการจัดเก็บสืบค้นจัดหมวดหมู่สะดวกในการค้นหาเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสำคัญทางสื่อสังคมออนไลน์มิติที่3ด้านการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเผยแพร่งานตามภารกิจหลักของหน่วยงานให้สาธารณชนได้รับทราบทางเว็บไซต์ แต่งตั้งผู้แทนภาคประชาชนเข้ามาเป็นกรรมการจัดซื้อจัดจ้างในโครงการและกิจกรรมตามแผนปฏิบัติราชการที่ได้รับงบป,ประมาณสูงโครงการและกิจกรรมเสริมสร้างให้ความรู้แก่ผู้นำชุมชนกลุ่มองค์กรเครือข่ายพัฒนาชุมชนในการป้องกันการทุจริตในภาคราชการ การประกาศผลสำเร็จของการดำเนินงานน้อมน,นำแนวทางพระราชดําริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนปฏิบัติการ90วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารการนำลายผ้ามัดหมี่พระราชทานลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวรรณวรีไปเป็นต้นแบบในการทอผ้าหรือผลิตผ้า โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนประจำปีพศ2564ัาหสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬร,ร่วมกับชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬได้จัดกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ52ปีกิจกรรมทอดผ้าป่าสมทบ กองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชากุมารีโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบร,รมราชาพิเศษครบรอบสองปีเพื่อถวายเป็นพระราชากุศลจัดทำแบบสอบถามความคิดเห็นของประชาชนในการมาขอรับบริการสำนักง,งานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ เป็นแบบ QR code มิติที่4ด้านการเสริมสร้างองค์กรคุณธรรมการลงนามรับทราบประกาศจังหวัดบึงการเรื่องมาตรการตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐตามคู่มือหรือมาตรฐานการปฏิบัติงานการเปิดโอกาสให้เกิดการมีส่วนร่วมแนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ มาตรการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนในการจัดซื้อจัดจ้างและแนวทางการตรวจสอบบุคลากรภายในส่วนราชการของจังหวัดบึงกาฬประกาศเจํจำนงสุจริตในการบริหารงานคำประกาศนโยบายการบริหารงานด้านความโปร่งใสประกาศขั้นตอนการให้บริการร้องเรียนร้องทุกข์จัดให้มีการประชุมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมข้าราชการสำนักงานพัฒนาชุมชน ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีวัดเซกาเจติยารามพระอารามรูปจัดทำแผนปฏิบัติการในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาข้าราชการมีการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานร,ราชการดีเด่นคัดเลือกบุคลากรต้นแบบด้านจริยธรรม The การแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกคนพอชอบึงการต้นแบบด้านการดำเนินชีวิตตามแนวทางพอเพียงวินยัยสุจริตจิตอาสาสร้างการรับรู้ประมวลจริยธรรมราชการพลเรือนพศ2564กิจกรรมปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำยึดมั่นวินยัยสุจริตใจอาสามุ่งพัฒนาคนสร้างชุมชนพอเพียง มิติที่ 5. ด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงานสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงการได้จัดทำโครงการพัฒนาชุมชนบึงการสวยงามทันสมัยใสยสะอาดประจำปีงบประมาณ2,564ด้วยมาตรการ5อประกอบด้วย 1. สะสางทำให้เป็นระเบียบ 2. สะดวกวางของในที่ที่ควรอยู่ 3. สะอาดทําความสะอาด 4. ส,สุขลักษณะรักษาความสะอาด 5. สร้างนิสัยฝึกให้เป็นนิสัยพัฒนาการจังหวัดบึงการประกาศนโยบาย5สอบเพื่อเป็นกรอบแนวทางการปฏิบัติงานให้แก่บุคลากรประกาศมาตรการหลักเกณฑ์5สอเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติในกิจกรรม5สอ หลักการทำห้าสอของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงการใช้หลัก PDCA P Planning D Doing C Checking A Action จะทำโครงการขับเคลื่อนการทำกิจกรรม5้สอ,อคือโครงการพัฒนาชุมชนบึงการสะอาดน่าอยู่มุ่งสู่องค์กรแห่งความสุข จัดทำแผนขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรม5สจัดทำผังขั้นตอนการทำกิจกรรม5สจัดทำกิจกรรมส่งเสริมเช่นการประกวดพื้นที่และมอบรางวัลเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจต่อผู้เข้าร่วมกิจกรรมจัดทำคำสั่งคณะกรรมการอำนวยการคณะกรรมการดำเนินการ5สและแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในการทำกิจกรรม5ส แต่งตั้งคณะอนุกรรมการตรวจติดตามกิจกรรม5สจัดทำแบบฟอร์มตรวจพื้นที่5สจัดทำกิจกรรม b i k i n n i n g Day และมาตรการส่งเสริมกิจกรรม5สอื่นๆได้แก่มาตรการประหยัดพลังงานกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศการเปิดปิดไฟฟ้าและแสงสว่างการเปิดปิดคอมพิวเตอร์และอื่นๆ จากการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาชุมชนสายสะอาดดังกล่าวทำให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงการมีการบริหารจัดการด้วยหลักความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ข้าราชการและลูกจ้างทุกคนมีทัศนคติวิธีคิดยึดมั่นในคุณธรรมพอเพียงวินยัยสุจริตจ,จิตอาสาและเป็นหน่วยงานต้นแบบด้านคุณธรรมและยังมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาคประชาชน ด้านความโปร่งใสและป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบในปีงบประมาณ2,564สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงการพร้อมเป็นหน่วยงานพัฒนาชุมชนใสสะอาดดีเด่น